สวัสดีครับผมผมผีเสื้อแดนใต้นะผมนะประชาสัมพันธ์นะนะนี่คือวัวขู่ใหญ่อีกขู่นะผมนะที่ติดขู่กันไว้แล้วนะผมนะติดกันที่สนามกระบี่นะผมนะน่าสนใจน่าติดตามมากๆกับผมคู่นี้คู่นี้เป็นการชนกันระหว่างโนศิริขวัญด้วยควานเชียงนะผมนะควานเชียงตัวนี้ก็ล่าสุดชนะนินอัศวินใจเย็นนะผมนะที่สนามนาไส้สำหรับฐานควานตัวนี้นะผมนะไม่ต้องพูดถึงเรื่องท้าชนนะนะเรื่องวิชาชนในวงการวัวชนคงจะเคยเห็นกันเลยครับผมฐานควานตัวนี้ใครเล่นวัวนะบังได้ข้ามได้กดไปที่หน้าช่อง ติ๊กต็อก ผีเสื้อส่วนทางด้านคู่ชนนะผมนะตัวนี้ชื่อว่าหลังซาดแก้วสมุยนะผมนะตัวนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับหลังซาดแก้วสมุยล่าสุดก็ชนะดุกดังแสนซักพยักเมืองคอนนะผมนะที่สนามเส้าธงนะผมนะตัวนี้ท้าชนครบเครื่องคลาสสิกนะผมนะรอชมด้วยเด็ดขาดกูนี้ก็ประมาณนี้นะผมนะเดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมผมมาอัปเดตให้นะผมนะส่วนประวัติการชนแบบละเอียดของทั้งสองตัวนะผมนะเดี๋ยวผมมาทำให้อีกคลิปนะนะฝากไว้กันครับผมผีเสื้อแดนใต้สวัสดีครับ